สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับนะครับสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับวันนี้ก็บรรยากาศอยู่ในบ้านนะครับ แล้วก็ สำหรับในคลิปวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นคลิปที่น่าสนใจเพื่อนๆดูแล้วนะครับก็ ใครมีงบประมาณที่เพียงพอนะครับก็ จัดกันไปเลยนะฮะกับ Devil สี่สองศูนย์นะครับพร้อมวิทยุพร้อมบินเลยนะฮะมีแบตหนึ่งก้อนด้วยนะครับใครที่มาดูคลิปนี้แล้วก็เดี๋ยวฟังราคาตอนท้ายคลิปนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดของตัวฮอก่อนนะครับว่ามีชุดไฟอะไรยังไงนะครับวิทยุของอะไรมีแบตยี่ห้ออะไรตัวฮอเป็นแบบไหนสีอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะแปะ รูปภาพไว้ทางด้านข้างๆของผมนะครับเดี๋ยวผมจะลองขยับ นะครับอ่าโอเค ก็ เป็นฮอมือสองเนาะ สำหรับ ตัวฮอเดี๋ยวผมจะดูในมือถือผมก่อนเพราะว่าเพื่อนๆส่งมา แล้วผมจะแปะรูปไว้ให้ดูด้วยนะฮะ อ่า เป็นฮอสี่สองศูนย์นะครับสีแดงดำด้านนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมถอดแว่นดีกว่า เป็นสีแดงดำด้านแล้วก็มีขาสกีเป็นขาสกีแต่งด้วยนะครับเป็นขาสกีคู่ยกสูงนะฮะแล้วก็ ถัดมาก็ อันนี้เป็นรูปที่เขาถอดเบสถอดไปหางอยู่นะยังไม่ได้ใส่ นะครับถอดออก ไม่รู้จะถอดออกไว้ทำไมนะฮะไม่ไม่ใส่ให้ครบ <laughs> นะล้อเล่นล้อเล่นนะฮะหยอกหยอกนะฮะแต่เขาต้องใส่มาให้อยู่แล้วล่ะถ้าไม่ใส่มาก็มันก็บินไม่ได้นะครับ นะครับก็สภาพตัวฮอนะครับก็ถือว่าก็ยังใหม่อยู่นะฮะ ก็เดี๋ยวทาง คนนี้นะครับ ที่เขาเอามาให้ผมรีวิวขายเนี่ยเขาจะส่งมาให้ผมน่าจะวันเสาร์นี้นะครับของน่าจะถึงผมประมาณวันอาทิตย์หรือวันจันทร์น่าจะได้นะครับ ข้างหน้าก็มีสติกเกอร์ติดนิดนึงคำว่าอะไรเนี่ย พีพีเลลิอะไรเนี่ยนะครับ พีเลลิ ไม่รู้ว่า อ่านว่าอะไรแต่ก็ลอกออกได้นะเพราะมันเป็นแค่สติกเกอร์เป็นชื่อตัวหนังสือเฉยๆนะครับ มอเตอร์นะครับเริ่มที่ตัวมอเตอร์เลยก็เป็น หนึ่งพัน เค วี ของ ALZ นะครับเป็นชุด combo ของเขานะครับที่จัดมากับชุดฮอนะครับมอเตอร์ตัวนี้เป็นมอเตอร์ของเขาเลยนะฮะ แล้วก็ servo ยกพีทเห็นแลบๆอยู่ข้างบนนะครับก็จะเป็นของกลาสนะครับของกลาส นะครับ เดี๋ยวผมเอาขนแมวมาติดดีกว่า พอเวลาเราผมที่ผมพูดอ่ะมันจะมีเสียงหายใจนะครับ มันจะมีเสียงลมฟูฟาบฟูฟาบอะไรประมาณนี้ต้องใส่ขนแมวแบบนี้ โอเคอันนี้จะเป็นไมค์อย่างดีเลยนะ เป็นไมค์บลูทูธนะครับอ่ะถัดมาก็จะเป็นกล่อง K-bar น้ำเงินนะครับกล่อง K-bar น้ำเงิน ยกพีทการ์ดแล้วนะฮะผ่านไปแล้วกล่อง K-bar น้ำเงิน แล้วก็ servo กันหาง เค ที ห้ ห้าหกห้า นะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนไม่แน่ใจ อ่าห้าหกห้านะครับ ห้าหกห้าเลยแล้วก็มีที่เห็นเห็นเลยก็มีลอกสายพาน ด้วยนะครับตัวลอกสายพานก็จะเป็นตัวประคองสายพานเป็นตัวดึงให้สายพานมันตึงตลอดเวลานะครับ Speed Control นะครับของเขาที่ให้มาเนี่ยก็จะเป็นของอ่าหกสิบแอมป์แพลทินัมนะครับผลิตจากโรงงานเดียวกันแต่ว่าตีตาว่า ALZRC เท่านั้นเองนะครับคือก็มาตรฐานโรงงานเดียวกันนะครับถึงจะติดคำว่า ALZRC เนี่ยก็คือมันก็คือ Hobby Wing Platinum นะครับอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้น อ่า speed ตัวนี้กับตัวนั้นไม่ต่างกันนะครับแต่เพียงแค่ว่าตีแบรนด์โลโก้ว่าของ ALZ เท่านั้นเองนะครับเป็นหกสิบแอมป์ blade นะครับไม่ได้ใส่มาให้นะถอดออกอยู่นะครับ ก็สภาพ blade ก็ถือว่าเหมือนไม่ได้บินนะฮะเหมือนไม่ได้ใช้เลย ใบหางหลังเป็นสีแดงนะครับตัวลำสีแดงดำด้านแล้วก็ใบหางก็เป็นสีแดงด้วยนะครับ และที่สำคัญก็คือ วิทยุนะครับไม่ใช่ Radio Link ธรรมดานะ Radio Link เอ ที สิบ เลยนะฮะ เอ ที สิบ เอ ที สิบ เนี่ยตอนนั้นราคามันอยู่ที่ตัวละ เจ็ดพัน กว่าเลยน่าจะได้นะครับ คือตัวเนี้ยบอกเลยว่า ถ้าเทียบถึงพูดถ้าพูดถึง Radio Link เนี่ยตัวนี้ก็ถือว่าสุดยอดเลยนะฮะ ก็จะค่อนข้างที่จะล้ำกว่า เอ ที เก้า นะครับ เอ ที เก้า เอส จะล้ำกว่า ก็มี Channel มากขึ้นมากขึ้นนะครับมี Channel มากขึ้นแล้วก็ตัวนี้หน้า สีก็จะเป็นสีเทาดำนะครับสีเทาดำ สวยนะครับสวยสวยตัวนี้สวย แล้วก็แบตเตอรี่สุดท้ายนะครับก็คือไม่บวม นะครับถ่ายจากด้านข้างให้เห็นเลย ไม่มีบวมไม่มีอะไรเลยนะครับแล้วก็มีคลิปสั้นๆมาให้ดู รีวิวแบบสั้นๆนะครับชุดหาง นะครับชุดหางก็กริปนะฮะไม่ถ้าไม่มีฝุ่นเกาะไม่มีอะไรเลยนะฮะ เก็บดีมาก แบตเตอรี่เป็นของ วาย พี จี นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิแอมป์ หกเซลล์ นะครับสภาพก็ไม่ ไม่บวมนะครับ เดี๋ยวต้องลองมาบินดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะกับแบตเตอรี่แต่ผมดูแล้วน่าจะโอเคผ่านอยู่เพราะว่า พี่คนนี้เขาเคยส่งฮอ ตัวหนึ่งมาขายมาฝากผมขายอยู่ ก็ตัวนั้นก็จะเป็นตัว Devil สามแปดศูนย์นะครับ ก็ถือว่าสภาพก็ดีในระดับหนึ่งนะครับก็ ขายไปเรียบร้อยแล้วตัวนี้กำลังจะมานะครับถ้าใครที่สนใจนะฮะ กำลังเล็งหาสี่สองศูนย์พร้อมบินกับแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ราคา ราคานะอันนี้ฟังนะผมตั้งไว้ที่เริ่มต้นนะครับราคานะ ราคาอยู่ที่ หมื่นแปดพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ปกติแล้วถ้ารวมวิทยุแบบนี้นะครับ ผมตีไปเลยน่าจะประมาณ สองหมื่น ปลายๆนะครับ สองหมื่น ปลายๆ ถ้าเป็นของใหม่แกะกล่องทุกอย่างนะครับ ประกอบใหม่ทุกอย่างเลย น่าจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ปลายๆ วิทยุตัวนี้ก็ ปาเข้าไป โอ้น่าจะตอนนั้นก็ เจ็ดพัน กว่านะครับ เพราะฉะนั้นวิทยุของเขาเนี่ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูอีกอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าสภาพของมัน ขนาดไหนดีไหมมีตำหนิมีรอยไหมแต่ผมแต่ผมดูจากในรูปแล้วเนี่ย ก็ถือว่า ใช้ได้เลยทีเดียวเลยนะครับ กับวิทยุตัวนี้ Radio Link เอ ที สิบ สภาพอย่างนี้ก็คือ หนึ่งหมื่น นะครับ อ่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ถ้วนนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน ถ้วนเลยนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน ถ้วน ก็สนใจก็ รีบจองไว้ก่อนเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวของจะมาเนี่ยก็คือถ้าใครที่จองไว้ผมก็จะให้สิทธิ์ของคนที่จองไว้นะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับ โอเคก็เดี๋ยวยังไงก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็ขอฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง แล้วก็ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมเอกสายหมุนไปเรื่อยๆเลยนะครับ ผมมีคอนเทนต์อะไรที่มันเป็นความรู้ อ่าหรืออะไรที่แบบว่าที่มันเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ผมจะเอามาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับ ใครที่อยากจะให้รีวิวเกี่ยวกับการเซตการตั้งค่าอะไรก็เม้นมาทางด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะถ้าเกิดว่าผมมีวิทยุนะ ถ้าผมมีฮอแบบนั้นนะ ผมจะทำคลิปวิดีโอให้ดู แต่บางทีเพื่อนๆทักมา มีอยากให้สอนวิธีการทำ เซต ที แปด เจ ผมไม่ <laughs> ผมก็ไม่มีวิทยุ ที แปด เจ นะครับ ผมมีแต่ ที สิบสี่ เอส จี นะครับ ก็เลยทำไม่ได้จริงๆ ผมต้องขอประทานโทษด้วยนะครับ ก็สำหรับในคลิปวันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ